มาทางนี้ ตรงนี้ สองปอก
อาจารย์อธิบายไปด้วยก็ได้นะคะ
ครับแถวนี้เราจะปลูก มะเขือเทศกับ กับมะเขือนะครับสองอย่าง ตอนนี้เราก็เตรียมขุดหลุมนะเตรียมขุดหลุมแล้วก็ ปลูก อันนี้วิธีการขุดหลุมนะครับหลุมอาจจะไม่เท่ากัน ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเราต้องเคลียร์ก่อน นะครับเคลียร์หลุมให้ดินขึ้นมาเสมอๆกัน เวลาปลูก อินทรีย์วัตถุจะได้ ปริมาณ เท่ากัน เด็ดเด็ดยกยกถุงนี้ก่อนลูก เอาถุงนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ถ่ายตรงนี้นิดนึงแล้วก็ พ่อไร่ขึ้นมาเหรอ ดินใส่มั่ง ดินใส่สองกรัมกรัมน้อย นะครับอันนี้ก็เป็น มะเขือเทศที่เรา เพาะเขาไว้นะครับเวลาปลูก ถ้าอย่างเงี้ย มัน มันชัวร์แน่นอนกว่า ครับเวลาปลูกเราก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่แล้วก็คลุกเคล้า นะครับคลุกเคล้าในหลุมก่อน ง่ายๆนะครับแล้วเราก็ อันนี้เราก็ จะกดกดถุงนิดนึงนะครับเพื่อต้องการให้ถุงมันหลวมนะครับมันหลวมแล้วก็สอดออกง่ายๆนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วเราก็อินทรีย์วัตถุที่อยู่ข้างๆนะครับเราก็คุ้ยไปพร้อมดิน นะครับนี่คือวิธีการปลูกง่ายๆแล้วก็จะเสมอกันนะครับอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ ก็จะเสมอกันมะเขือเทศ ไม่ควรทำแอ่งนะครับบางสิ่งบางอย่างทำแอ่ง บางสิ่งบางอย่างไม่ควรทำแอ่งเหตุผลก็คือมะเขือเทศไม่ชอบ น้ำแฉะโคลนถ้าแฉะโคลนน้ำก็จะ ขังพอขังแล้วโอกาสตายจะสูงนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ วิธีการปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นประเภทปลูก ลึกได้นะครับ เพราะว่าเขา ออกรากตามข้อกิ่งอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าต้นเขาเอ็นอย่างนี้ถ้าเราปลูกตื้นๆนะครับเราก็ปลูกลึกนิดนึงแต่ว่าให้เราถมดินให้ขึ้นให้สูง เพราะฉะนั้นต้นไม้บางสิ่งบางอย่าง เราต้องยอมรับว่าไม่ คือการการการปลูกการดูแลจะต่างกัน เพราะว่ากะว่า ถ้าได้น้ำก็จะ ไหลลงไปข้างๆเลยนะครับไม่เป็นแอ่งถ้าเป็นแอ่งแล้ว น้ำไปขังแล้วโอกาสเน่าจะสูง เพราะว่า บาง บางสิ่งบางอย่างเกษตรกรเรา พอปลูกแล้วที่มันเน่าตายเกิดจากการที่ไม่รู้พืชบางชนิด ที่ต้องการขังน้ำเพื่อ ให้น้ำปริมาณเพียงพอบางทีบางอย่างน้ำขาดไม่ได้แต่ก็ น้ำมากไม่ได้นะครับเพราะนั้นการปลูกพืชต้องรู้นิสัยของพืชด้วย ว่าพืชประเภทไหนชอบน้ำมากน้ำน้อย นะครับมะเขือเทศยังไงทำอย่างนี้นะครับให้หมุนอย่างนี้ให้ได้นะครับเวลารดน้ำน้ำจะได้ กระจายไปข้างล่าง แต่มะเขือเทศจะ ข้อเสียไม่อย่างหนึ่งนะครับเราต้องเอาไม้มาปักนะครับเอาไม้ปักทำค้าง แต่ถ้าไม่ปักจะล้มนอนกระดินถามว่าล้มนอนกระดินเนี่ย ถ้าเราไม่ปักค้างได้ไหมก็ได้อะครับแต่ว่ามันนอนกระดินลูกก็จะไปอยู่กับดินก็จะเก็บยากนะครับหนึ่งเก็บยากสองลูกอาจจะเปิดดิน แต่ถ้าเราทำไม้ปักเอาไว้ ลูกก็จะอยู่ข้างบนเวลาเก็บก็ไม่เปิดดิน เก็บไปก็สามารถกินได้เลย นะครับนี่คือวิธีการปลูกมะเขือเทศ ระหว่างกลางนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางนะครับ เพราะว่าเรา ผสมอินทรีย์วัตถุไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปลูกผักได้นะครับปลูกผักสี่ต้นสี่ต้นสี่ต้น ใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ขั้นตอนการการขุดหลุมการเตรียมหลุมการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราใส่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ อินทรีย์วัตถุจะเท่ากันนะครับจะเท่ากัน เมื่ออินทรีย์วัตถุเท่ากันเวลาเราปลูก การเจริญเติบโตก็จะเท่ากัน เพราะบางคนอาจจะไม่เน้นตรงนี้นิดนึงก็คือ อาจจะใส่มั่งไม่ใส่มั่งใส่น้อยใส่มากนะครับผลที่ได้มาก็คือบางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตแล้วก็หาสาเหตุว่าเป็นเพราะดินตรงนี้ดีไม่ดี นะครับแต่ว่า เราจะพยายามเน้นองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ ลักษณะการปลูกนะครับลักษณะการปลูก มะเขือมาบอก เอามะเขือมาเลย นับที่กี่ต้นมะเขือใส่ นี่ ให้แหววให้แหววเปิดน้ำรถก่อนนะ เหรอ บอกให้แหววอะเมื่อวานบอกไปแล้วแหววเปิดน้ำรถยัง ที่จะปลูกไอ้ ฮะ เออเอาแต่แฉก็ปลูกไปเลยพอปลูกเสร็จก็รดน้ำ แค่นี้ก่อนก็ได้มั้ย แล้วเดี๋ยว ปลูกต้นอื่นเนี่ยให้มาทำต่อ